อำเภอไหนครับที่ว่าวลาว
เว้าลาวสิ
ครับ
เว้าลาวนี่ก็มีอำเภอน้ำปาด
น้ำปาด
ท่าคาบ้านโคก
ครับ
สามอำเภอ
สามอำเภอแล้วอำเภอไหนครับที่
อะไรคะ อำเภอน้ำปาด
น้ำปาด
น้ำปาดฟากท่า
ฟากท่า
บ้านโคก
บ้านโคกเป็นชื่ออำเภอนะครับ
ไอ้คำว่าฟากท่านั้นเมื่อก่อนเนี้ยนะมันจะมีแต่อำเภอน้ำปาดอย่างเดียวฟากท่ายังไม่เป็นอำเภอก็เลยเอาท่าเนี้ยมาฝากไว้กับน้ำปาด จากฝากท่าก็เลยกลายเป็นฟากท่า
อ๋อ ฟากท่า แล้วอำเภอไหนที่พูดสุโขทัย
สุโขทัยก็ลับแลตอนล่างบ้านนี้ละค่ะ
ลับแลตอนล่างนะครับ
ลับแลตอนล่างนะคะ
ครับ
ตำบลทุ่งยั้ง
ตำบลทุ่งยั้ง
ตำบลไผ่ล้อม
ครับ ซึ่งเดิมเคยขึ้นอยู่กับสวรรคโลก
ไม่แน่ใจค่ะเราไม่เรียกว่าขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นเมือง
เป็นเมืองคู่กัน
คู่กันครับ
เมืองหลักเมืองอะไรนะลูก
ลูกหลวง
หลานหลวง
หลานหลวงหลานหลวง
เราไม่เป็นลูกหลวงนะนี่เป็นหลานหลวงก็ออกไกลหน่อย
ครับครับ
ทุ่งยั้งคู่กับเมืองบางยม
อ๋อบางยม
บางยมนี่อยู่หวันโลกนะคะ
บางยมอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกปัจจุบันนี้
สวรรค์โลกเขาจะเรียกว่าหวันโลกสวรรคโลกนะคะ สักปี 2522 นะคะมีการสัมมนากันว่าเมืองราชนะเจ้าเมืองราชพ่อขุนผาเมือง
ผาเมืองครับ
ที่มาซ่องสุมผู้คนกันน่ะมันใช่ทุ่งยั้งหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เรามาสัมมนากันอาจารย์พิเศษ
เจียจันพงศ์
เกียรติ
เจียจันพงศ์ฮะ
ที่ท่าเสานะคะก็มาทำกันก็มาท่านบอกน่าจะเป็นแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะต้องมีการซ้อมรบกันด้วยหรือรบด้วยกันกับพ่อขุนบางกลางข้าวเนี่ยมันจะไกลเกินไปไหม
อืม
ไกลเกินไปไหมก็มันก็น่าจะได้นะเพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้มีถนนอย่างเงี้ยมันมีแต่ทางเดินหากันก็จะหาทางที่ลัดที่สุดที่จะไปมาหากันได้
และพื้นที่ไหนที่อู้กำเมืองครับ
ทำเมืองก็ ลับแลตอนเหนือ
ตอนบน
ท่าปลา อำเภอเมืองตอนเหนือ
อ๋อท่าปลาด้วยนะครับ
ลับแลเหนือท่าปลา เมืองตอนบน
ครับ
เมืองที่ติดกับแถวแม่
ของ ค่ะ ของอำเภอตรอนก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นตำบลน้ำอ่างนะคะ
เป็นฝางน้ำลึก
ครับ
เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะคะที่พูดไทยสุโขทัยนะตอนที่ทำวิทยานิพนธ์และทำเรื่อง เปรียบเทียบระหว่างไทยสุโขทัยกับ
ครับ
ไทยไอ้ classical ไทยไทยกลาง
ครับครับ
ไทยกลางนะคะ ก็ทำกันก็หาพื้นที่ที่คนพูดภาษานี้อยู่ด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็จะได้ที่พระฝางที่หนึ่งนะคะพระฝางซึ่งเป็น ว่ากันว่าเป็นเมืองที่พระฝางไปตั้งชุมนุมที่นั่น
พระฝางนี่เป็นอำเภอไหมครับ
ไม่เป็นตำบลพระฝางอำเภอเมือง
เป็นตำบลนะ ขึ้นอยู่กับ
อำเภอเมือง
ครับ ตำบลพระฝางอำเภอเมือง uttaradit
ค่ะ
เป็นกลุ่มชนที่พูดสุโขทัย
พูดสุโขทัย
โอเคนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นครับ
อีกนิดนึงนะคะไอ้ภาษากลางที่เพี้ยนมานิดนึงเนี่ยนะมันจะมีอยู่สองที่ ที่หนึ่งจะเหมือนสุโขทัยเลยนั่นก็คือ ทุ่งยั้งพระฝาง แล้วก็บางที่ส่วนที่ไทยนี่แตกต่างไปอีกนิดนึงนะคะเราพูดกันบอก classify ง่ายๆว่าถ้าเป็นทางทุ่งยั้งพระฝางนี่นะเสียงจะเป็นเสียงจัตวา
ครับ
ส่วนทางที่ไทยจะเน้นเสียงเอกนะไอเสียงจัตวายังไงเช่น
เช่น
ถ้าเป็นเสียงสูงนะคะอันไหนมีไม้เอก คำที่เป็นเสียงสูงอันไหนมีไม้เอกให้เอาไม้เอกออก
เช่นคำว่าเสือ
เช่นนับนะแต่ถ้าสมมุติมันไม่มีใส่เข้าไปนะอย่างการนับ หนึ่งมีไม้เอกเนาะเอาออกค่ะหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อ
สองไม่มีเอาใส่เข้าไปสอง
สอง
สอง
ใส่ไม่เอกเข้าไป
สามไม่มีใส่ค่ะสาม
สาม
สี่มีเอาออก
สี
สี
อ๋อ
ก็เป็น หนึ่งสองสามสี่
สามสี
นี่ถ้าพี่ชัยนะคะ
ครับ
เวลาเขานับเขาจะแก่ไม่เอกเยอะก็เป็นหนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ถ้าสมมติแกงไก่นะบ้านครูยังก็จะบอกว่าแกงไก่
อ่า
ก็สิ่งที่จะใส่ผักก็คือมะเขือแล้วก็ต้องเอาอ่อนๆด้วย
ครับ
ทุ่งยั้งก็จะบอกว่าแกงไก่ใส่มะเขืออ่อน
อืม
แต่ถ้าเป็นพี่ชัยก็เป็นแกงไก่ใส่มะเขืออ่อน
แกงไก่ใส่มะเขือ อ่า
แกงไก่ใส่มะเขืออ่อนนะเพราะฉะนั้นเวลาที่แบ่งนะก็จะมักจะไม่แบ่งเป็นสามวัฒนธรรมแต่อาจารย์มาลีป้ามาลีนี่ก็จะแบ่งเป็นสี่วัฒนธรรมเพราะเรารู้ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรฮะเป็นส่วนหนึ่งของเขาแต่ว่ามันเป็นของเขาต่างหากแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างเมื่อกี้โรงเรียนที่ไทยนะคะจะพูดอย่างนี้
ครับ อาจารย์ครับเพราะฉะนั้นชาว uttaradit เนี่ยฟังกันแล้วจะรู้กันเลยนะครับว่ามา อนุมานได้ว่ามาจากไหน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าแก่ไม่เอกนี่คือมาจากที่ไทย
พี่ชาย
ครับ
นั่นเนาะว่าแล้วอ่ะ
นะครับถ้าแก่ไม่จัตวาก็มาจากทุ่งยั้งแถวๆนี้นะครับ
ทุ่งยางไผ่ล้อม
ไอ้ล้อม
อันนี้ต่อไปถึงอย่างศรีนครนี่ก็พูดเหมือนทุ่งยั้งนะคะ
ท่านไหนนะครับ
อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยเขตติดกัน
อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยครับ
ค่ะ ส่วนศรีสัตว์นี่ก็จะมีส่วนหนึ่งอย่างหนองอ้อนะหนองอ้อนี่เมื่อก่อนนี้ในหลวงรัชกาลที่5เสด็จประพาสนี่ก็ไปออกที่หนองอ้อนะแต่ถ้าเหนือหนองอ้อมานี่ก็จะเป็นไทยพวนเป็นลาวพวน
ครับ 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 ครับถ้าฟังมานะครับก็คือว่า ตรงนี้ครับ บนรถที่ผมใช้คำว่าเป็นจุดเกรงใจ นะครับเพราะว่าเป็น มีทั้งส่วนที่เป็นล้านนา นะครับคือเหนือล้านช้างแล้วก็สุโขทัยแต่พอฟังตรงนี้แล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็นว่าตรงนี้เป็นชุมทางนะ เป็นฮับนะฮะ นะเพราะฉะนั้นถ้าแปลคำว่า uttaradit เนี่ย ต้องแปลว่า Northern Hub อันนี้ให้พูดให้เท่หน่อยนะฮะ คือท่าทางเหนือ นะเพราะสมัยโบราณนั้น แม่น้ำคือถนน นะเพราะฉะนั้นท่าน้ำจึงเป็นชุมทางสำคัญ uttaradit แปลตรงตัวว่าท่าน้ำทางทิศเหนือ เหนือของใครเหนือของรัตนโกสินทร์ ถูกไหมฮะเหนือรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้น uttaradit นี่เป็นนามที่ทางรัตนโกสินทร์เรียกในระยะประมาณ200 ปีมานี้ ก่อนหน้านั้นจะไม่มี uttaradit ก่อนหน้านั้นจะมีทุ่งยั้ง
พี่ชัย
พิชัยนะเป็นเมืองเมืองกันนะฮะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นฮับนะครับเราพอจะอนุมานได้แล้วว่า ทำให้เป็นที่ชุมนุมกันด้วย ของวัฒนธรรมนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมมาพร้อมกับสินค้ามาพร้อมกับการค้าขายนะครับ นะความจริงเราอยากจะคุยนานๆกว่านี้นะครับแต่ได้ทราบว่าชาวบ้านมารอแล้วก็เกรงใจอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมอีกสักนิดไหมครับ
นิดนึงนะคะที่บางทีเราใช้ uttaradit นี่ว่าเป็น transitional area เป็นพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยอะไรหลายอย่างนะคะอีกภาษาหนึ่งหรือวัฒนธรรมหนึ่งนะคะของที่นี่ก็คือเป็นของลาว
อืม ครับ
เวียงจันทน์เนี่ยนะคะ มาทำไม เขาก็เอาวัวเอาควายมาขาย
ครับ
ตำแหน่งของหัวหน้านั้นก็คือผู้กอง เช่น นายฮ้อยอะไรนะคะก็เป็นผู้กอง
ในฮอยครับ
ก็มาตามแม่น้ำน่านเพราะแม่น้ำนี้ก็น้ำนี้ก็จะเป็นแหล่งที่เลี้ยงได้ทั้งคนและควายและวัวนะคะ
ขายวัวไป
ครับ
ก็จะมาถึงตรงที่อันนึงในของอำเภอตรอนก็จะเป็นบ้านวังแดงบ้านวังแดงนี่พูดลาว แต่ต้องวังแดงฝั่งโน้นนะคะแต่ฝั่งนี้เป็นไทยแบบสุโขทัยนี่แหละค่ะ
ไปที่
แต่เราก็ไปจนถึงบ้าน
บ้านสุโขทัย
หาดสองแคว
ครับ
แล้วก็บ้านกองโพที่พิชัยอันนี้จะเป็นวัฒนธรรมเดียวกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งนายอำเภอก็บอกเออเราเอาพวกวัฒนธรรมเดียวกันเหล่านี้นะก็เลยทำเป็นการ
มาบ้านเรา
วันที่ 5 ธันวาก็มีการล่องแพมาจากบ้านลาววัง
บ้านสมัยนอนง่ายมาแล้ว
อ๋อ
ก็เลยไม่มี
แดง
ครับ
ผ่านหาดสองแควมีสำโรงด้วยนะคะหาดสองแควแล้วก็
ครับ
ไปที่นั่นแล้วก็เฉลิมฉลองกันถวาย
เขาได้ติดแล้วนะได้ จะทำอะไรจะเขาไม่ได้
ความจงรักภักดีในวันที่
เขาปวด
5 ธันวาคมเพราะฉะนั้นก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นภาษาที่เพิ่มเข้ามาในสุโขทัยนอกจาก สื่อวัฒนธรรมที่ว่าค่ะมีอันนี้ด้วย
ในนิ้วนี่ปวดเลยนิ้วใช่ เวลานั่งนี่นิ้วเลยอย่างนี้เลยไม่เป็นไร
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แค่งอ
สมมติเวลาเราไป ภาคเหนือเนี่ยนะครับ เวลาเราไปในหมู่บ้านลึกๆเนี่ย เราพูดภาษากลางเนี่ย ชาวบ้านในไม่ใช่สุโขทัยชาวบ้านทางเหนือเนี่ยนะครับเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเขาพูดกลางไม่ได้นะครับเขาก็จะพูดกลับมาเป็นภาษาเหนือ นะครับไกลไหม นะครับ อะไรนะปุ้น ปุ้นนะฮะ แต่ที่ uttaradit เนี่ยนะฮะความที่ว่ามันผสมผสานอยู่แล้วเนี่ย ชาว uttaradit สามารถพูดได้3สำเนียงนะฮะ3ภาษาเลยคือเจอเหนือก็พูดกับเมืองได้ นะครับเจออีสานไปว่าวลาวได้
อาจจะพูดไม่ได้นะแต่ว่าเข้าใจ
เข้าใจนะแต่ว่าที่พูดได้คือพูดกลางได้แน่นอน เพราะว่าเจอคนทางสุโขทัยทางภาคกลางอยู่
อาจารย์คะภาษากลางที่คน uttaradit พูดนะคะมันไม่ใช่กลางแท้ๆบางทีก็ใส่สำเนียงไปด้วยอย่างเช่นศัพท์อย่างเช่นพื้นดินเนี่ยทางทุ่งยั้งเรียกว่าแผ่นดินนะคะ
ครับ ครับ
เวลาจะพูดเป็นภาษากลางก็เอาคำเราเนี่ยแล้วก็ โยงเสียงเป็นภาษากลางหน่อย
ครับ
เอาไว้ตรงไหนล่ะอยู่บนแผ่นดิน
ครับ
หรือบนแผ่นดิน
อ๋อ
คำ
บดินทร์เดินไม่เอก
โมเดิร์นไหนเสียงเนี่ยให้อะไรคะให้เป็นภาษากลาง
ดิน แผ่นดิน
แล้วก็ใช้ศัพท์บ้านเรานั่นแหละศัพท์บ้านเรา
ครับ ครับความจริงบรรยากาศการนั่งคุยอย่างนี้เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับแต่เผอิญจริงๆที่เราก็ไปนัดชาวบ้านไว้อีกด้วยนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวตอนทานอาหารกลางวันเนี่ย
เขาจะขับสาหร่าย
เราจะสร้างวงนี้สักวงดีไหมครับ อาจารย์ไม่ทราบอาจารย์สะดวกหรือเปล่าครับ เผื่อพวกเรามีคำถาม
จะไปเปิด
เผื่อชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาแต่ว่าเขาเปิดไปแล้วก็เลย
อ๋อ อาจารย์จะอยู่กับเราถึงตอนทานอาหารไหมครับได้นะครับนะครับเพราะว่าเกรงใจเขานัดกันไว้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวกลางวันเนี่ยท่านใดที่มีคำถามค้างคานะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะแก้ไขเสียงให้ดีขึ้นนะครับให้อาจารย์เสียงดังขึ้นนะครับ
แก่แล้วไม่รู้ตัว
ครับ พวกเราขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เสร็จแล้วกิ้งไปเลยกิ้งไปเลย
คุณสว่างครับคุณ ครับเชิญนะครับเชิญครับคุณสว่าง